ไปได้ที่สมุยกันบ้างนะครับอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดงานประเพณีสงกรานต์สมุยเริงร้างเฮฮาหน้าทอนสะท้อนวิถีไทยเป็นการย้อนอดีตนะครับด้วยการสวมชุดไทยและการแสดงแบบไทยตื่นตาตื่นใจแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยครับ โดยที่บริเวณชุมชนบ้านซอยกลางนะครับคณะกรรมการชุมชนหมู่สามตำบลอ่างทองเกาะสมุยเนี่ยได้ร่วมกับเทศบาลนครเกาะสมุยจัดประเพณีสงกรานต์ภายใต้ชื่อที่ว่าสงกรานต์เริงราเฮฮาหน้าทอนสะท้อนวิถีไทยโดยมีนายชัยพลอินทรสุภานะครับนายอำเภอเกาะสมุยนายธีรยุทธจินานะครับผู้พิพากษาวนาซานจังหวัดเกาะสมุยพร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนนะครับนะและก็ชาวเกาะสมุยรวมพิธีกันโดยการเปิดถนนสายวัฒนธรรมตลาดย้อนยุคสะท้อนวิถีไทยซึ่งเป็นถนนกลางชุมชนที่มีอายุกว่าสองร้อยปีครับกิจกรรมสายวัฒนธรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานประเพณีสงกรานต์ของชุมชนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลนครเกาะสมุยครับพร้อมทั้งภาคเอกชนในพื้นที่โดยภายในงานนะครับประเพณีนี้นะครับก็รวมกันใส่ชุดไทยและใส่ผ้าลายดอกที่ไทยและเปิดให้ชาวบ้านชุมชนนำสินค้าอาหารข้าวหวานแบบไทยๆที่ตัวเองผลิตเองเนี่ยมาขายกันได้ด้วย
อืม ครับสำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์สมุยเริงร่าเฮฮานาทรสะท้อนวิถีไทยในครั้งนี้นอกจากเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับและการจำลองบรรยากาศประเพณีสงกรานต์ย้อนยุคที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้เพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์แบบไทยที่ถูกต้องสู่สายตาชาวโลกเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และรวมฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยให้กลับคืนสู่ชุมชนพร้อมที่จะอวดต่อสายตาชาวโลกผ่านงานประเพณีวันสงกรานต์ภายใต้ชื่อสงกรานต์สมุยเริงร่าเฮฮานาทรสะท้อนวิถีไทยซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมประเพณีของไทยที่ดีงามให้ยังคงดำรงอยู่สืบไปนะครับ
อืมนะครับที่สมุยนะครับวันนี้ก็คึกคักเลยครับพี่บ่าวโดยเฉพาะอ่านี่ที่นาทอนใช่ไหมถ้าไปที่ชาวเวนก็คึกคักมากโดยชาวต่างชาตินะ
อืม ครับ อืม ครับตอนนี้เห็นว่าเฟอร์รี่เต็มเม็ดแล้วนะครับ
เต็มเม็ดแล้วนะ